อ่าและก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยครับพี่น้องนี่ ตอนนี้อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวปุ๋ยนะครับผมจังหวัดยโสธรอำเภอเมืองเนาะครับผม มีพี่น้องนะครับผมที่อาศัยอยู่ในเมืองยโสธรนะครับในจังหวัดยโสธรอำเภอเมืองยโสธรเพิ่นแนะนำผมมาว่าร้านเนี่ยก๋วยเตี๋ยวแซ่บก็เลยมาซิมเบิงแซ่บแบบบ่ต้องปรุงเลยผมสั่งมาแล้วเป็นเส้นเล็กตัวเส้นหมี่ขาวเส้นหมี่ขาว เดี๋ยวซิมเบิงนะครับแล้วเขาเขาบอกว่า มันแซ่บตั้งแต่บ่ทันได้ปรุงร้านก๋วยเตี๋ยวปุ๋ยจังหวัดยโสธรอำเภอเมืองนะครับผมมาซิมเบิงกันครับ
A few moments later.
กระแสบอยู่ครับแต่ว่าก็ต้องปรุงคือเก่านั่นล่ะผมมักจัดจานกว่านี้เนาะ บรรยากาศในร้านก็ถือว่าโอเคครับพี่น้อง รสชาติก็ดี ถ้วยละจักบาทอะ ชามละธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบบาทนะครับพี่น้องเนาะ พอกินครับพอกินพอกินอยู่ใจกลางเมืองยโสธรนะครับผม มันอยู่ไกลยังไงนี่มัน ฮะ ต่างมันครับ เป็นกระแสบอยู่ครับที่น้ำซุปเพิ่นกระแสบอยู่ครับซื้อว่าใช้ได้เลยผู้ใดมากินแบบ นัวแบบบ่ต้องปรุงกะโอเคครับเลยร้านนี้มาได้เลยครับดีอยู่ แต่ผมมัก รสหนักๆเนี่ย เริ่มงานได้ทุกคนพี่น้อง มากินไปนำกัน ผู้ใดอยู่ตัวเมืองยโสมีร้านอาหารร้านหยังแนะนำ แนะนำผมเนี่ยครับผมเพิ่งมาอยู่ยโส ผมบ่ฮู้เลยว่ามีร้านอาหารอยู่ไสแซ่บร้านชาบูร้าน หมูกระทะแจ่วฮ้อนอิหยังก็ได้ครับพี่น้องแต่พี่น้องว่ามันแซ่บอยู่ในอำเภอเมืองนะอย่าไปไกลเด้อ เพราะบ้านผมอยู่อำเภอเมืองครับยโส บ้านแฟน พาลูกมาเลี้ยงอยู่นี่ ใครมีร้านอาหารแซ่บๆแนะนำในเมืองยโสแนะนำผมเลยนะครับเด้อ มาไปเหมือนกัน ไปได้ครับโอเค กลมกล่อมครับ นัก ออกกินสมุนไพรกินสมุนไพรแต่น้ำๆเนี่ย ก็เป็นจุดเด่นของร้านก๋วยเตี๋ยวดังๆลักษณะนี้นะครับเนาะ กินสมุนไพรเครื่องจะหลายนะครับเนาะ เครื่องจะหลายรสชาตินี่ก็นัว ส่วนมากร้าน <coughs> โทษครับส่วนมาก <coughs> ก็ตายละบาด <coughs> ส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะร้าน <coughs> ส่วนมากเนาะพี่น้องเนาะร้านดังๆร้านที่ ขึ้นชื่อร้านที่คนมักแนะนำส่วนมากร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เครื่องนี่จะหอมสมุนไพรแล้วก็ <coughs> แซ่บแบบบ่ต้องปรุงเนาะส่วนมากจะเป็นลักษณะนั้นเป็นแบบประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าผมจะไปกินไสก็ตามแต่ถึงว่าจะบ่แซ่บแบบบ่ต้องปรุงผมก็สิปรุงคือเก่าผมมักปรุง ได้ครับ อืม ดีครับดีดีดีเส้นบ่แข็ง ถือว่าโอเคเลย ใจกลางเมืองยโสธรนะครับผมร้านชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวปุ๋ย ปุ๋ยนะครับผม จะไปหาเบิง สั้นตู้สั้นนะนะ ใส่เสื้อผ้าให้ลูกนะครับ อาจจะเป็นโลตัส โลตัสยโสกินได้นี่ละ กินเตี๋ยวแล้วนี่เขาก็จะไปกันครับผมเนาะ
มี เอฟ ซี
เพื่อนถามว่า มีเตี้ยอยู่ยโสบอ มีบ่ครับ ก็มี ที่ที่บอกโลเคชั่นก๋วยเตี๋ยวผมคนหนึ่งอะเนาะ คนที่สองกับผมหมูกัน นักแรงครับ พาคุณนายปุ๋ยมากินก๋วยเตี๋ยวปุ๋ยครับ ที่ไปเลาะหาซื้อของให้ลูก มีกองย่างแรงทานพร้อม ไปหรอยินแต่เสียง หน้าร้าน บรรยากาศในร้านครับ ดีดีครับดีดีดี ใส่ได้ครับแบบนี้ถือว่าโอเค บ่ฮ้อน รวมๆถือว่าดีแนะนำกันได้ครับผมร้านนี้ อืม มาก มือกินเนื้อเปื่อย โอเคด้วยครับ เนื้อเปื่อยแซ่บ นั่นแหละเนื้อเปื่อยแซ่บ เลยมากินเนื้อเปื่อยผมแนะนำครับผมแนะนำ อืม ดีเลยครับดีเลย ผมบอกว่ากินกับพริกเขียวอร่อย ผมบอกกินทองมันเผ็ด เรียบร้อยครับพี่น้อง เมื่อเป็นที่เรียบร้อย น้ำซุปเพิ่นนี่ อุ้ยเอาการในนี้ครับพี่น้องน้ำซุปนี้เอาการ ต้องลองมาเด้อพี่น้องนะ น้ำซุปเดี๋ยวเรื่องอยู่ โอเค แซ่บครับพี่น้องผู้ใดอยากมากก็มาเด้อ น่าจะมีร้านเดียวแหละครับผมทางไผก็น่าจะรู้จักเพราะเป็นร้านดังอยู่ในเมืองยโสเมืองกับบ่ใหญ่แห้งก็น่าจะหากันพอนะครับผมขอบคุณครับ